สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับฝนตก ขายน้ำอ้อยไม่ได้ ก็เลยต้อง หยุดนะครับมาลิด ตัดแต่งกิ่งหนาม อินทผลัมนะครับ ต้นมันสูงเราก็ต้องใช้ อุปกรณ์นะครับต่อ ต่อเคียวนะครับ เวลาลิดเราก็ต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่าเคียวเนี่ย เอาหินลับมาคมมากนะครับ เวลาเราลิดนะครับเราก็จะไม่ให้เข้าไปในเนื้อของก้านนะครับ นี่นะครับ เวลาลิดก็ต้องระวังด้วยนะครับ ถ้าเราจะไป สางแบบรุนแรงเลยก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่า ก้านของเขาเนี่ยนะครับ ที่เราลิดหนามออกไปตรงเนี้ย มันจะคมมาก นะครับมันก็ถึงจะเอาหนามออกแล้ว ถ้ามันเป็นตุ่มเป็นตอเงี้ยนะครับ เรามันก็สามารถที่จะบาดมือเราได้นะครับเวลาเราขึ้นไปนั่งข้างบน หรือว่าไปผสมเกสร มันก็อาจจะบาดมือเราได้เพราะฉะนั้นนะครับ เราต้องค่อยๆนะครับใจร้อนไม่ได้นะครับ ค่อยๆไม่ให้มีความคมมันเหลืออยู่นะครับต้องเอาให้หมด นะครับแล้วก็ต้องระวังด้วยนะครับ ไม่ให้เคียวเนี่ย ไปกินขอบกาบ เขาบอกว่า อินทผลัมนั้นสะสมอาหารไว้ที่ก้าน นะครับไว้ที่ก้านนี้ด้วยนะครับ เราก็จะต้องไม่ให้มันเป็นแผล ถ้าเคียวเราไปโดนขอบก้านของเขาตรงนี้นะครับเป็นแผล เขาบอกก็เหมือนคนเราโดนหนามเขี่ยนหรือว่ามีดบาดนะครับ มันก็ต้องมีการเยียวยา แผลนะครับโดยที่อินทผลัมก็จะ ดูดอาหารมาเสริมเพื่อจะให้เนื้อเยื่อหุ้มแผล ของเขา มันก็จะ เหมือนเป็นเหมือนคนที่มีบาดแผลเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังด้วยนะครับระวังด้วยเวลาเราเอาหนามออก บางคนก็จะใช้ตะไคร้นะครับ ใช้ตะไคร้มากิบ โคนหนาม ก็จะเสียเวลาหน่อยนะครับก็จะช้าหน่อย แต่ว่าได้ผลดีเพราะว่าไม่ต้องเสี่ยงกับที่เคียวจะต้อง ไปบาดก้านทำก้านให้เป็นแผลเป็นรอย นะครับมันก็จะปลอดภัยกว่าเคียว แต่ว่าใช้เคียวมันก็จะไวขึ้น แต่เราก็ต้องระวังนะครับระวังไม่ให้ ไปโดนก้านของเขาให้เป็นแผลเราจะลิดแต่หนามออก แล้วก็ตอของหนามเนี่ย ถ้ามันคมมันก็จะบาดเราได้เพราะฉะนั้นการใช้เคียวเนี่ยต้องใจเย็นที่สุดนะครับค่อยๆทำไป นะครับ เดี๋ยว น้าแดนให้ดูนะครับรอยที่น้าแดนลิดนะครับ ลิดหนามออก มันจะเป็น นี่นะครับ ต้องให้เขาเรียบอย่างนี้นะครับเวลาเราขึ้นไปนั่งบนกาบ หรือเราจะไปห่อ ช่อ พอเราผสมเกสรแล้วเราก็จะใช้กระดาษห่อครอบไว้แล้วต้องลิดหนามให้เนียน อย่างนี้นะครับแล้วก็จะใจร้อนไม่ได้ ถ้าใจร้อนนะครับก็จะไปบาด นี่นะครับขอบก้านของเขาอย่างนี้ เพราะใช้เคียวเนี่ยต้องระวังให้มากนะครับไม่เหมือนใช้ตะไคร้ เนี่ยนะครับต้องแผล นี่นะครับต้องให้ไม่ให้มันบาดเราได้ ถ้าใช้ตะไคร้นี่ เราก็ไม่ต้องระวังนะครับสามารถตัดตัดได้เลยแต่ก็ จะช้า ช้ากว่าใช้เคียวนะครับ จะช้ากว่าใช้เคียวถ้าใช้เคียวนี่ก็จะไวหน่อยนี่นะครับ อย่างนี้ก็ขูดเป็นรอยเล็กน้อยนะครับ ถ้าอย่างนี้ก็ถือว่าเหมือนหนามเขียนนิดหน่อยนะครับไม่เป็นอะไรนะครับ แต่บางทีถ้าคนใจร้อนเนี่ย ก็จะทำให้เป็นแผลใหญ่นะครับซึ่งก้านของเขาก็ จะต้องเยียวยาแผลของเขาด้วย ก็เหมือนอย่างกับคนเราโดนหนามเขียนเขาบอกอย่างนั้นนะครับน้าแดนก็ทำตาม ก็ได้ผลดีนะครับได้ผลดีดกมากนะครับ ต้นหนึ่งก็ อย่างต่ำสุดเลยก็เจ็ดสิบกิโลขึ้นไป นะครับส่วนมากจะรักษาระดับอยู่ที่ หนึ่งร้อยกิโลกรัมต่อต้นนะครับ นี่นะครับนี่เป็นพื้นล่างปุ๋ยที่ใส่นี่นะครับ น้าแดนเอาขี้เถ้าโรยไป ทางล่าง แล้วก็ใช้ขี้วัวนี่นะครับต้นละ ต้นละถุงนะครับใส่ แล้วก็มาใส่ตอน ปีใหม่อีกเพิ่มอีกต้นละถุง ทีนี้ก็พอลูกเขา โตใกล้ๆ ใกล้ๆจะสุกเราก็ จะเอา สารชีวภาพลูกอินทผลัมที่เรา หมักไว้นะครับมาฉีด ก็มีพวกมะกอมะม่วง ลูกอินทผลัม เอามาฉีด ใส่ยอดของเขานี่นะครับเพื่อ จะเพิ่ม รสชาติของลูก ของเขาให้มีความกรอบอร่อยขึ้นนะครับ นี่ครับเกษตรอินทรีย์หรือ เราจะไม่ใช้สารเคมีนะครับเราจะใช้น้ำหมักที่เราหมักล้วนๆเลยแล้วปุ๋ยนี่ก็ เราไม่มีปุ๋ยเคมีใส่เราก็จะใช้ขี้เถ้า นะครับใช้ขี้เถ้ากับขี้วัวแต่ถ้าไม่มี ถ้ามีขี้ไก่ก็ใช้ขี้ไก่ก็จะดีกว่าขี้วัวนะครับรอบๆต้นเนี่ยเพราะว่าจะมีแกบจะทำให้ดินร่วน แต่ทางบ้านนาแดนหายากครับแต่ขี้วัวนี่มีเยอะ นะครับก็เลยใช้ ขี้วัวนะครับแถวนี้มีคนเลี้ยงวัวไม่มีคนเลี้ยงไก่ นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ